วันนี้หลังเลิกงานลบมาทำผัดเครื่องแกงหมูสับกับลูกตอ บูมจะทำเพื่อไปกินที่ทำงานต่อเช้ากันเลยค่ะ ผัดเครื่องแกงตั้งน้ำมันให้ร้อนแล้วก็เอาเครื่องแกงคั่วกับเคยกุ้งลงไปผัดกับน้ำมันพอหอม เครื่องแกงคั่วใช้ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะส่วนเคยกุ้งครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เติมน้ำลงไปสักนิดแล้วก็เอาหมูลงไปผัดกับเครื่องแกง พอเนื้อหมูสุกปรุงรส น้ำปลา น้ำตาล ผงปรุงรส ได้รสที่ชอบแล้วก็ใส่ลูกตอลงไปเลย ผัดไปจนกว่าลูกตอจะสุก ก็โรยใบกรูดเพิ่มความหอมค่ะ ลูกตอซื้อที่หนึ่งก็เก็บไว้ได้นาน บุ๋มซื้อใส่ตู้เย็นไว้อาทิตย์ว่าแล้ว ก็ยังสดน่ากินแบบนี้เลยค่ะ เครื่องแกงวันนี้บุ๋มจะใช้เครื่องแกงคั่วใต้ รสชาติจะเข้มข้น เอามาผัดเครื่องแกงรสชาติเผ็ดร้อนน่ากินมากเลยค่ะ สนใจสั่งซื้อเครื่องแกงคั่วใต้ร้อยๆ กดลิงก์ในคอมเมนต์มาได้เลยค่ะ